โอกาสเป็นของผมครับมาครับขอเล่นของนักแสดง
ใช่ก็ต้องเป็นนักแสดงไงในเรื่อง
เอ้า
<laughs> ไม่ช่วย
มึงใบ้ทำไมอ่ะเนี่ย
ไม่ช่วย อ่ะพี่พูดให้ในเรื่องอ่ะในตัวละครหลักอ่ะมีอาชีพเป็นนักแสดง
รู้แล้วนางเอกคือเต้ยจรินพรคู่กับวินเมธวิน เพราะว่าพี่เต้ยเป็นนักแสดงในเรื่องใช่ป่ะแล้วก็
ใช่ป่ะไม่ได้ดิต้องตอบไม่ได้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ชื่อเรื่องว่า อีนิกมา
แล้วภาษาไทยคืออะไร
ภาษาไทยคือ
เพราะมัน มีหลายตอน
เฮ้ยอีนิกมาคือเขามีภาคแรกแล้วแต่พี่เต้ยมาเล่นภาค2
ดาบพิฆาตอสูร
ไม่ใช่ Demon Slayer วิอันนี้อินอยู่เลยนะ
อ๋อ
อีนิกมา
เฮ้ยมึงไม่ต้องหาหรอกกูแพ้แล้วล่ะตอนนี้
อ้าวทำไมต้องตอบชื่อเต็มอ่ะ
เอาจำเป็นไง
อ้าวแล้วทำไมดอกส้มสีทองไม่แบบไม่ถามชื่ออังกฤษด้วยอ่ะ
ไม่ตอนนั้นน่ะละครยังไม่มีชื่ออังกฤษ
ไม่ได้
ไม่ตอนนั้นละครยังไม่มีชื่ออังกฤษไง
มี
อันนี้
ยังไม่มี
Orange Orange Flower มี
Orange Gold Flower
Orange Gold Flower ตอบชื่อนี้อีนิกมา
เออ อ่า
เฮ้ย
เฮ้ย เอาแล้ว อุ้ย
เฮ้ยงั้นก็หวานหมูฉันละสิ
เออ มึงผิด
ไม่พี่เต้ยลองแกล้งวนอีกรอบ เอาป่ะยังไม่ถูกเลยเอาป่ะเอาแกล้งวนแกล้งวน
ไม่ถูกกูอันนี้ยอมไม่ถูกเอ้ย
แกล้งวนแกล้งวนแกล้งวนรอบหนึ่ง
ผมตอบถูกเต้ยวนมา
เฮ้ยโอเคได้ ขอดูคำใบ้ค่ะชุดโบราณ
เห็นไหมมันถูกหมดแล้วอ่ะ
ใช่แต่ว่ามาต้อง
ขอตอบชื่อเป็นภาษาไทย
เออได้เดี๋ยวเต้ยวนให้เลย
ไม่ได้ต้องอังกฤษด้วยให้จบ
อินิกมาบุปผาหมื่นพมร
อ่ะอันนี้นะถือว่าตอบแล้วนะ
บุปผาราตรี
บุปผาหมื่นพมร
บุ เฮ้ยเต้ยแต่ว่ามันมีส่วนถูกใช่ไหมแต่ไม่ถูกทั้งหมด
เดี๋ยวนะ
อ่ะตอบอันนี้
เต้ยยังไม่ได้ข้ามเลย
ถูกไหม อีนิกมา งานวิคำใบ้ไม่ต้องแล้วกูรู้เรื่องนี้แหละมีคำว่าพมรแน่นอนมันเกี่ยวกับผ้าเว้ยภายในผ้าโบราณ
ใช่พมร
พมรแปลว่าผ้า
พมรไม่ได้แปลว่าผ้า
เอาเหรอ อีนิกมาบุพมร
โอเค หนักกว่ากูอีกกูบอกเลย